สวัสดีครับพบกับแอดมินแชมป์ ลำเพลิน Official นะครับมื้อนี้เรากลับมาถ่าย อ่าบรรยากาศเต้ยลานะครับสำหรับ อ่า ของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ โอ้ หักบ่ล่ะ นะครับมาสิไป เมือง เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาไปเมืองบรรยากาศเต้ยลาสำหรับอีหลาน้อยครับ นะฮะ ก็จะเป็นจั่งซี้นะครับบรรยากาศเต้ยลา นะเฮา ทำมาหากินคือเก่าเฮา อีหยังแต่คือควักมือข่อยพ่อใหญ่นี่ อันนี้ครับพ่อใหญ่การใช้ ควักมือหยังวุ้นนั่น
อะไรอะไรอ่ะ ผู้ใดอ่ะผู้ใดอ่ะ
ยังหุ่มคือเก่าครับก็คือน้องจะสิเฮ็ดจั่งซี้เป็นประจำ ครับนะครับ ถอดเกือบแล้วพี่น้องเอ้ย นะครับถอดเกือบแล้วครับ
ผู้ใดอ่ะผู้ใดอ่ะ กล่องก็เป็นสิ กล่องเขาไม่เป็นสีป่ะเป็นแดงๆมันไฟเนาะ
อ่า
ไฟ
นั่งกับพื้นแล้วพี่น้องเอ้ย
หาวโอ้ ย
หาแล้วนั่งกับพื้นแล้วพี่น้องเอ้ย
หาวแล้ว
เจ็ดแบบนี้ประจำ
หาวเดียว
ส่งส่งแฟนกลับ
หาวเดียวพอแล้วลูก
ส่งแฟนคลับ ก็ส่งแฟนคลับกลับบ้านเสมอ เอาพ่อใหญ่กันใส่นั่งขาแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งขาลูกสาวแล้ว
จักแล้วจักผู้ใดแล้ว
สีสันหน้าเวทีนะครับเจลิลลี่ อีหล่าสิส่งสิส่งอั่นแฟนคลับทุกคนนะฮะไปมาถอดเกิบเลยครับ
ก็ไม่พาไปพ่อพี่น้อง เกรงใจรองเท้าลูก
พี่น้องเดี๋ยวซูมซูมเดี๋ยวซูมอันนี้นะ
อาฮิโนเกะ
Thank you เด้อเด้อคำบอกกับนางน้อย
อาทะ โอ้สอง
ตามตัวตรงๆ
แม่เอาแมวเข้ามาสามตัวตรงๆนั่น
มาแล้วจ้ะ ไม่งูเหลือมมาแล้วจ้ะ
ฮะเรียกงูเหลือม อ้าว
ไหนล่ะ
มาถ่ายนะครับเพื่อจะเก็บเวทีแล้วพี่น้องขอมาถ่ายเลย
อย่าเฝ้าเก็บนะคะเด้อ
<laughs>
อาจารย์คุณบอกอย่าเฝ้าเก็บ
พี่อิงบอกอย่าฝากเก็บ
มั่งห่านมาแล้วก็ไม่ได้แอนไม่ได้กลับดอก
ว่าอีผากเลย กูเนี่ย
คนมาเป็นอยู่
กูแหงตาเขามาเป็นอยู่
<laughs> เอาไมค์ไง
เลขที่ออก
เอาไมค์กันด้วย
มันเบาได้เท่าเดียว
<laughs>
ฮะ อย่าง
เอิ้นแม่
อีก
เอิ้นยายได้เลือดกันได้
เออ เหนื่อยดิ
One two three action.
โอ้
เออ
ถ้าเจอได้เงินค่าโต๊ะมือสนานกูจัด เล่ามึงเสร็จแล้ว
กดไปได้จ้ะ
อัน ผู้จัด อัน ย่างเข้ามา เอ้า ก็เป็นผู้จัดบ่เป็นเป็นน้องที่เคยอยู่ในวงเรา
แต้ม
เออ แต้มสี ก็เพิ่งฮู้ เขาร่วมกันเขาร่วมกัน อืม ก็เลยเพิ่งฮู้ว่า เอ้า เป็นน้องที่อยู่ในวงนี่เอง
พี่น้องคนนี้อุ้งยิง
เออ คือแบบว่าว่าแบบ
ถ่ายเมื่อไหร่นะครับเนาะโอเคขอบคุณ
ขอบคุณครับ อย่าลืมนะคะ ปิดฤดูกาลวันที่ สิบห้า เด้อพี่น้องเด้อ
พี่โอยูสนุกสมาโลคุณบาย
กีฬาบุกบก
เออ ขอบคุณครับ บายลูก ไป ขอบคุณทุกกำลังใจจ้า
ครับนี่ครับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับ ฝากกดติดตามแอดมินแชมป์ลำเพลิน Official ด้วยนะครับ
มีเสียงนี่เขาขิ้งเพิ่น
สวัสดีครับ
ไม่ได้ว่าขนาดเจ้าท้องเจ้ายังไม่ทำ
ว่าแม่นขอบตาดำหูตาดำอยู่ตั้งหาก
สนใจลูกในท้องไม่ไม่สนใจแต่อุ้งยิง
ฝนมาเร็ว
พี่น้องครับลูกลูกนี่ท้องเล่าแล้วคุณเราเลยยังไม่สนใจมันอุ้งยิง
แม่นทีมงานขอบตาดำและคุ้มตาดำมาค่ะ
ตาดำแก่ พูดว่าลูกเจ้าออกมาตักซื้ออย่าง ติดตาม
เดี๋ยวเอาเอาอันเสีย ขอนักสัตว์เด้อ แบตสิเบิร์ดแล้ว ครับแม่ติ๋ม สวัสดีครับ พรุ่งนี้เจอกัน พรุ่งนี้เจอกัน
ตอนนี้ท้องจะเดือนแล้ว
สิบหกเดือนแล้วจ้า
โอ้ติดตามองค์อิงก้อนท้อง
เจ้าเบิ่งข่อยบ่ได้ข่อยบ่ได้นอนบ่ได้หลับได้นอนย้อนเจ้า
โอ้เมืองอุ้งอิงเรามีความสุขกันบ่
แมน
แสดงว่าลูกเจ้านี่เกิดมาต้องเป็นศิลปินเงื่อน
เอ้ยข่อยนี่บ่ได้หลับได้นอนตื่นขึ้นมานี่เบิ่งอุ๋งอิ๋งก่อนหมู่
เป็น เจ้าเจ้าดิ
คือกันเจ้านี่บ่ดีแห้งยังวะ
เอาน้องโจพอดีไกล
เออนมโจน่ะนะบ่ดีน่ะ
พอดีย้อนหยังว่าก่อน
บ่ดีเหรอเฮ็ดให้คนเฝ้าบ่ได้หลับได้นอนเนี่ยตอน
แม่ อุ้งอิงก็มีส่วนเนาะอุ้งอิงก็มีส่วนที่ได้คนท้องไว้รับไปนอน ตลาดลองมาซิเอออะไร
บางพี่แม่นบ่
ลองมาซิเออ
บางพี
ที่
น่ารักไปเด้อ
ไปทั่วมันโค้งสุดท้ายแล้วเนาะ
จ้า
อุ้งอิงกับพ่อโจเป็นเหตุให้คนท้อง
มาถ่ายรูปถามถ่ายรูป
เขาได้รับไปนอน ไปอันตราซาวไปพอได้เอาเนาะ ผู้ใส่แต่เกิดท้องเลยบอกว่าผู้ยิ่ง แต่ซื้ออุ้งอิง โอ้ยอุ้งอิงกันคือผลเนาะ ซื้อออกอ่างเลยตั้งซื้อ
เจ้าคือรอแท้
รออยู่บอก
แม่น
แฮร์รี่เนี่ยแฮร์รี่
เนาะ
แฮร์รี่
รออีหลี
แฮร์รี่ยัง
แฮร์รี่แฮร์รี่พอตเตอร์ไงแฮร์รี่แฮร์รี่บอสโจไง
แฮร์รี่บันบง ครับ
ครับ
เอาเด้อแข็งแรงแข็งแรง
สิบห้าสิบห้า
ขอบคุณค่ะ
สิบห้ากรกฎาคมนะครับ ปิดฤดูกาลนะ ฝากนะเด้อ
หวยสิน้ำไปสารคามเด้อพ่อ
โอ้ย นี่แหละสามตัวตรงๆครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเด้ออย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง ปิ๊งปิ๊งแอดมินแชมป์ลำเพลิน Official นะครับ สวัสดีครับ